หยดน้ำใส่ต้นไม้ แดด แดด แดดเด้อพี่น้องเอ้ย แดด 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 แดดฮ้อนโพด เปิดน้ำขังมันก่อน น้ำก็บ่หลายดอก แต่สิเอามาอีกอยู่ ซื้อน้ำมาอีกจักรถหนึ่งก็ดี สวัสดีเอฟซีทุกๆคนเนาะ สำบายดี เฮามาติดตามลาวสตาร์อีกมื้อนี้เนาะ มื้อนี้เป็นมื้อวันที่ 27 มิถุนายนเนาะ พ.ศ. 2556 โอ้ 66 เข้าไปในบ้านออกมาฮ้อนฮ้อน เอฟซีเอ้ย มื้อนี้ก็ได้ฮ้อนสุดยอด ทางนี้ก็ปิดหยุดแล้ว หยุดฮาดยี่ปีใหม่เขาแล้ว บ่ได้หยุดนำหมู่ดอก เอามาตามต่อลาวสตาร์เฮา เมื่อวานนี่ก็เอฟซีเฮาก็ต้องสิได้โชคได้ลาภนำกันอยู่ดอก บางคนบางท่านเนาะ วิ่งรูดก็สิได้ ผู้เพิ่นวิ่งก็สิได้ รูดก็สิได้ ผู้บ่รูดก็บ่ได้ ผู้เจาะก็ได้ คือว่าก็ถูกอยู่เนาะ เอามื้อนี้มาสิวางไว้ให้ตัวใดมาเบิ่งกันนำกัน นี่วันที่ 27 แล้ว ค่อยเล่นค่อย <coughs> เจาะเด้อ เอฟซี อย่าไปโดดคุบเด้อ มันบ่เข้าไผออกไผเด้แนวนี้ เลขเฮาคำนวณมากอะ บ่รู้จักว่าตัวใดมันสิออกเนาะ เฮ็ดได้ส่ำนั้นละ เอา เฮากะเฮ็ดไว้เป็นแนวทาง ผิดถูกบ่ว่ากัน ก็บ่เอาหลายดอก เอาน้อยๆ นาทีนี่ละ จัก 5 นาที 6 นาทีนี่ละ แล้วพอเอฟซีเฮาได้เห็นตัวเลขเนาะ เอาพอ FC เราเห็นตัวเลขโอเคแล้ว เตรียมสมุดปากกามาจดได้ FC เด้อ สิลงเลี้ยวให้ยีดอกมื้อนี้ สิลงเลี้ยวพร้อม เฮ็ดหยังก็ลงได้เบิดอยู่ดอก FC แต่ว่า FC เฮาก็บ่ คือว่าเนาะ FC มันบ่เฮาบ่มี FC หลายคือเพิ่นเนาะมันก็เลย แมลงอะไรเนี่ย ใส่ละปากกา แนวจดดิ ลงไปเลยอีกแล้ว อ่ะ ที่จดเอาเด้อซีเด้อจด นี่ ลาวสตาร์ มื้อนี้เฮาไว้258เนาะแต่ว่า เฮาก็มากไว้นะเอา5กับ8ไปเล่นมื้อนี้ FC เอา5กับ8ไปวิ่งรูดเนาะ เฮาจอไว้ให้ก็มี08 57 58 59เนาะ เฮาสิเน้นไปทาง5ตัวเดียว มื้อนี้นะ เน้นไป5เน้นที่5มื้อนี้3ตัวก็085 185แต่ว่าเลข3ตัวนี้ มันก็ สิพลาดอยู่ตัวหนึ่งจังซี่นะมันจะได้มีอยู่2ตัวอยู่แล้วนะ สังเกตเอา FC ก็ได้ สังเกตเอาเด้อพิจารณาเอา ที่ถือมามันจะเป็นน้ำเจ้านี่ละว่าอีกแล้วโอ้ย ตีแต่กันบ่ได้เด้ แคปหน้าจอจดเอาได้สิเด้อ บ้านเฮาเดี๋ยวนี้ก็เวลาเท่าไรเวลาบ้านเราเวลา บ้านเฮาก็เวลา4 โมงเช้าเด้เนี่ย เขามาตื่น สวย ขึ้นนี่ก็เขามา3 ทุ่มกว่า แคปหน้าจอได้สิเขาจะลงไว้เด้อ แต่ FC มัก 5 ก็เล่น 5 มันก็บ่มีกี่ชุด มัก 8 ก็เล่น 8 มัก 0 ก็เล่น 0 มันบ่มีกี่ชุดดอก เลขมักตัวใดจัดตัวนั้นแหละ หรือตีควบบทก็ระวังตัวกลับ แต่ว่าเลข 258 นี่บ่หลุดดอกมื้อนี้ของลาวสตาร์เนาะ เลขเด่นไม่มีหลุด มาแน่นอน ที่ การันตีได้เลขเด่นเฮานี่นะ ถึงสิไปก็บ่พอสองมื้อ ผ่านกันมื้อเดียว บ่ต้องเสียใจกับเลขเด่นเฮานี่ บ่ได้แน่นอน เอาสุดท้ายนี่ก็ขอให้ FC เฮามีโชคลาภนำกันทุกคนทุกคน สวัสดีครับผม